ก็ท่านท่านต้องย้อนไปดูสิว่าคำสาบานมันมันเป็นยังไง ใครที่มีส่วนรู้เห็นนะ ผมยังแอบคิดเลยนะ น้าแต่ยังแอบคิดคิดอยู่ในใจนะ ผมยังคิดอยู่ในใจว่า ส่วนรู้เห็นเหรอใครที่มีส่วนรู้เห็น <laughs> กูยังคิดเล่นๆเลยนะว่าใครที่มีส่วนรู้เห็นเหรอ เออ เฮ้ยใครบ้านแตกสลายขาดวะ หรือมึงมีส่วนรู้เห็นวะ มึงมีส่วนรู้เห็นกับการตายเหรอ เป็นยังไง ทำไมเลยทำไมทำไมถึงไม่ให้ญาติๆขึ้นไปเป็นพยานเหรอ ฮะ ทำไมถึงรีบวิ่งแจ้นไปฟ้องน้องๆเหรอ <laughs> กินปูนร้อนท้องหรือเปล่า
ไปถามพ่อมึงดิ มึงไปถามพ่อกับแม่มึงดู
ถ้าวันใดวันหนึ่งลุงพลป้าแตนมา พูดคุยกับน้าต่าย อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีด้วยซ้ำไป มาคุยคุยพูดคุยตามสัพเพเหระตามคนที่ ลดคำว่าอคติลง ลดความบาดหมางลงลดลงไป มันจะเกิดภาพที่ดูดีเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขากำลังสร้างภาพลักษณ์อยู่ มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมันจัดสรรของมันเอง timing เวลามันจัดสรรของมันเอง ผมคิดอย่างนั้น เหมือนกับพ่อน้องเนี่ย ผมก็ไม่เคยนึกถึงหรอกว่าเออวันดีวันใดวันหนึ่งเขาจะไปทำอย่างนั้น แต่จิตใต้สำนึกของความเป็นคน จิตใต้สำนึกของพ่อน้องก็คือ ฉันมีแม่ ฉันมีแม่ฉันทำความผิดกับแม่มาเยอะ ฉันขอไปเอาน้ำล้างตีนของแม่ มาเช็ดหัว ขอล้างตีน เนี่ยเป็นมันเป็นความรู้สึกของคนที่ คนเป็นลูกที่เคยทำกระทำเคยกระทำความผิดกับพ่อกับแม่มา เคยขอโทษขอขอล้างเท้า ขอขอให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้มันเป็นเรื่องดีนะ มันเป็นเรื่องดี ผมถึงบอกแล้วไงว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณเห็นอะไร ผิดแปลกไหม ผมเลยนึกถึงคำสาบานไงให้ครอบครัวมีอันวิบัติให้มีอันเป็นไปไงโอ้นี่ใครครอบครัวบ้านแตกสลายขาด ใครครับครอบครัวบ้านแตกสลายขาด หรือคุณจะไม่มองไม่ได้มองถึงเรื่องคดีก็ได้ เออใครบ้านแตกสลายขาดเมื่อเช้านี้ แม่น้องไลฟ์สดเรื่องอะไรอ่ะ แม่น้องไลฟ์สดเรื่องอะไร ด่าผัว โอ้ยโน่นนั่นนี่ ด่าน้องๆ พูดจะฟ้องงั้นฟ้องนี่ จะฟ้องนั่นฟ้องนี่ จะฟ้องแม้กระทั่งผัวตัวเอง <laughs> คุณลองคิดดูสิ คนที่อยู่ด้วยกันมาจะฟ้องกันน่ะ ผัวเมียจะฟ้องกันน่ะ ถามว่านาแตรู้สึกกลัวอะไรไหมไม่เลย ผมไม่ได้สุกกลัวเลยแม้แต่น้อย อยากจะฟ้องก็ฟ้องมา ไม่ต้องไปพูดพร่ำเพรื่อหรอก เอาหมายมาถึงบ้านให้ผมไม่ได้ เอาเถิด เราไม่ได้สนใจหรอก เพราะอะไรรู้ไหม คนทั้งโลกเขาจะได้รู้ คนทั้งโลกเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ นี่ไง ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนแบบนี้ บ้านแตกสลายขาดไม่พอ บ้านแตกสลายขาดไม่พอ คุณยังจะฟ้อง ฟ้องผัวฟ้องน้อง น้องๆ เออ เป็นยังไงอ่ะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่เป็นมงคลชีวิตของตัวเอง สิ่งที่เป็นมงคลชีวิตกับครอบครัวของของลูก คือการได้ภูมิใจที่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ ผมไม่เคยเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนแต่อักขระ แต่ก่อนเคยเป็นนอหนู ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นนอเนน คือนลินเนี่ย แต่นามสกุลของผมเนี่ย ผมไม่เคยคิดจะเปลี่ยน พ่อแม่คือร่มโพร่มไทรเป็นต้นไม้ใหญ่ ตระกูลเราอ่ะ คือ คือ คือตระกูลของหลาโพ ไม่เคยคิดที่จะไปแต่งเติมเสริมแต่งกับ กับนามสกุลตัวเองอ่ะ คือมันเป็นตระกูล ตระกูลของเรา ปู่ย่าตายายเรา เราอยู่อย่างนี้ คือใช้นามสกุลนี้ใช้ชื่อนี้ ไม่เคยคิด ที่จะเปลี่ยน อยู่ในครอบครัวนี้มีบุคคลบุคคลเดียวที่ไม่ชอบที่พ่อแม่แต่งเสริมตั้งชื่อให้ ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว แต่ก่อนแม่น้องเนี่ยชื่อสมเด็จ ก็ไม่พอ อืม มันจะมีสมพรแล้วก็สมเด็จแล้วก็จุไรพร แล้วก็นาริน แล้วก็สายฝน ก็ไม่ชอบใจที่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่าสมเด็จ ก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นสาวิตรี เราก็มีความรู้สึก ณ ตอนนั้นก็เราก็มองว่าพ่อแม่ตั้งชื่อให้คือมงคลชีวิตแล้ว จะไปเปลี่ยนชื่อทำไม อืม สมพร สมเด็จจุเรพร นรินทร สายฝน สายฝนนี่คือแปลกกว่าเพื่อนคือตอนเกิดมาคือเกิดท่ามกลางสายฝนอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ก็ไม่เป็นไร พี่อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นสาวิตรีเรื่องของพี่ แต่วันดีคืนดี ณ ตอนนี้ผมเชื่อว่าต้องใช้คำว่าบ้านแตกสลายขาด ต้องใช้คำว่าบ้านแตกสลายขาดนะ ผัวเลิกกับเมีย เมียเลิกกับผัวทะเลาะกันอยู่ในโลกออนไลน์ออกทีวี ถามว่าน่าอายไหมน่าอาย แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วไง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วไง ภาพลักษณ์เสียหายไหม ภาพลักษณ์เสียหายนะ ภาพลักษณ์เสียหาย ครอบครัวผู้สูญเสียผู้รักลูก แต่ตอนนี้คือบ้านแตกสลายขาด ด้วยเหตุผลที่พวกท่านก็รู้อยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งมัน มันอบอุ่นน่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันอบอุ่น แต่ว่าพยายามเสี้ยม พ่อพระเอกและแม่นางเอกเขามีความสุขดีนะ เขาก็อยู่กับลูก เขาก็อยู่กับลูกกับเมีย แล้วเขาก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่อยู่ อยู่กับเขา แล้วก็ไม่ได้มีการบังคับว่าให้เขาทำด้วยอะไรยังไง เขามีบริวาร เขามีครอบครัวที่ดี ธรรมดาลิ้นกับฟันก็ทะเลาะกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่นะ แต่ไม่ถึงกับว่าโอ้โหจะเลิกลากันนะ จะมาแบ่งสมบงสมบัติกัน ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ครอบครัวผู้ที่สูญเสียลูกไป แบ่งสมบัติ ฟ้องน้อง ฟ้องยาย จะฟ้องผัว เล่าหรือเรื่องโอ้โหทัศนคดีเนี่ย <coughs> จะต้องได้กี่ล้าน จะต้องเท่านั้นเท่านี้ เปลี่ยนชื่อตัวเองยังไม่พอ นี่จะมาเปลี่ยนนามสกุลอีกนะ อืม ระเบิดเถิดเทิง ระเบิดเถิดเทิง ก็ท่าน ท่านต้องย้อนไปดูสิว่าคำสาบานมัน มันเป็นยังไง ใครที่มีส่วนรู้เห็นนะ ผมยังแอบคลิปเลยนะ นัแต่ยังแอบคิด คิดอยู่ในใจนะ ผมยังคิดอยู่ในใจว่า ส่วนรู้เห็นเหรอ ใครที่มีส่วนรู้เห็น <laughs> กูยังคิดเล่นๆเลยนะว่า ใครที่มีส่วนรู้เห็นเหรอ เออ เฮ้ย ใครบ้านแตกสลายขาดวะ หรือมึงมีส่วนรู้เห็นวะ มึงมีส่วนรู้เห็นกับการตายเหรอ เป็นยังไง ทำไมเลยทำไม ทำไมถึงไม่ให้ญาติๆขึ้นไปเป็นพยานเหรอ ฮะ ทำไมถึงรีบวิ่งแจ้นไปฟ้องน้องๆเหรอ <laughs> กินปูนร้อนท้องหรือเปล่า อืม ตอนนี้จะฟ้องแม้กระทั่งผัวเว้ย เออ เอาคักๆโลด เอาให้สุด เอาให้สุด เอาไหนล่ะ ท่านใดสนใจสบู่นะครับผม วันนี้ไม่มีคำหยาบแต่อย่างใดกรุณาซื้อสบู่นะครับผม <laughs> แต่ว่ากาแฟกาแฟอยู่ข้างล่าง อืม กาแฟอยู่ข้างล่าง กาแฟอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย อืม ทำไมอ่ะ ไม่ได้พูดคำหยาบขายกาแฟได้เหรอ อันนี้จริงมันก็ hardcore นั่นแหละ อืม โทษบางครั้งบางทีอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจหรอก ผมไม่ได้สนใจ ผมจะขายสบู่ขายกาแฟก็เรื่องของผมแหละ ใครจะพูดเรื่องอะไรก็ช่างมัน กูไม่ได้สนใจหรอก กูมีหน้าที่ขาย แต่กูไม่ได้มีหน้าที่สาระแนไง เออ เอฟ ซี ซื้อสบู่หนึ่งร้อยก้อนจะเอาไปแจก อืม แจกชาวบ้านนี่แหละ ปักลิงก์ไปด้วยแล้ว และทีนี้ท่านลองคิดดูสิ สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คืออะไร ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของผู้สูญเสียเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีความน่าเชื่อถือ และก็ไม่มีความน่าสงสารแต่อย่างใด ไม่มีเลย ไม่มีใครสงสารหรอก แม้แต่ฝั่งเดียวกัน ฝั่งเดียวกันเขาเริ่มเข้าใจแล้ว เพราะเขาเป็นคนเหมือนกัน ฝั่งซ้ายก็เป็นคน ฝั่งขวาก็เป็นคน ฝั่งพ่อพระเอกและแม่นางเอกก็เป็นคน ฝั่งผู้สูญเสียก็เป็นคน เขาคิดได้ เขาคิดออก เฮ้ย เปลี่ยนชื่อแล้วยังไม่พอเหรอ นี่จะมาเปลี่ยนนามสกุล แบ่งสมบัติก็พูดพร่ำเพรื่อทุกวันทุกวัน แต่จะให้ผัวเซ็นใบหย่า นี่นี่หนักเข้าหนักเข้าจะฟ้องผัวนะ เออ หนักเข้าหนักเข้านี่ผัวจะไม่ได้หาอะไรเลยนะเนี่ย เออ ผัวจะไม่ เอ้ย อยู่มาด้วยกันกี่ปีแล้วเนี่ย เออ ตั้งแต่ไม่มีอะไร จะไม่ให้เขาได้อะไรเลยสักบาทสักแสดง โอ้ สักแดงหนึ่งมันเกินไป ไม่ให้เขาสักอย่าง แต่ต้องโอ้ต้องต้องดูแลลูกนะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายลูกนะ ผมถือว่าโอ้มันมันมันเกินไปคนคนเรานะอยู่ด้วยกันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนี่ ต้องมีน้ำใจให้กันนะ อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะต้อง โอ้ยคนเราแม่งเพิ่งเลิกกันนี่น้ำน้ำใจไม่มีเลยเหรอ เขาไม่มีอะไร อ่านหนังสือก็อ่านไม่ออก ไม่รู้เรื่องโลกโซชงโซเชียลไม่รู้เรื่องจะไปรู้หาเงินยังไง นี่หนักเข้าหนักเข้าไม่ให้มากรีดยางนะ หนักเข้าหนักเข้านี่ ไม่ให้มากรีดยางแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้วะ เฮ้ย เขาจะหาเงินที่ไหนใช้เนี่ย คือรายได้คือการกรีดยาง สวนยางที่บ้านมะนาวก็มันยังต้นเล็กอยู่มันจะกรีดได้ไงวะ ไม่ให้เขากรีดยาง จะหาเงินที่ไหนใช้อะใจดำซะเหลือเกิน ใจดำนะ ตัวดำยังไม่พอเธอยังใจดำอีกนะ เกินไป เออเกินไป แล้วแล้วแล้วคนเรานะ คนเรามันมันไม่ มันไม่ได้ตั้งตัวว่ามันไม่ได้วางแผนว่ากูจะเลิกกับมึงแล้วกูต้องเก็บเงินไง อืม อยู่ดีๆก็แบบเลิกกันเลิกกันก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย สวนยางนี่จะไม่ให้กรีดแล้วตายห่า ยางแค่สองร้อยสามร้อยต้นมันจะได้เงินสักกี่ตังค์วะเนี่ย ตัวเองก็ขายยางไอ้ตัวเองก็ขายผ้าก็ได้ตังค์แล้วตัวเองก็มีเงินเก็บด้วย มีที่ดินด้วย ไปขายวันไหนก็ได้ มีโฉนดโฉนดเออ แล้วเขามีอะไรอ่ะ เขาจะไปยังไงวะ ใจดำอ่ะ อยู่ด้วยกันมาเป็นคู่ชีวิตมากี่ปี เป็นคู่ชีวิตกันมากี่ปีคุณเธอ พอเลิกกันแค่วันเดียวโอ้โหแม่ง คือเหยียบเหรอไม่ได้เงินสักบาทนะ ใจดำเกิน แต่ถ้าเป็นนาแต่เว้ย มันคนเรามันต้องมีลมหายใจบ้างดิ ต้องให้มันตั้งตั้งตัวบ้างดิ อืม ใช่ไหมล่ะ